มาดูในส่วนของภาคตะวันออกกันบ้างนะครับหลังจากที่ท่านทางผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพร้อมด้วยหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าปราจีนบุรีครับมีการขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับไปตรวจปริมาณเศษใบไม้นะครับที่อาจจะเป็นเชื้อเพลิงให้เกิดไฟไหม้ในพื้นที่เสี่ยงไฟป่านะครับแล้วก็มีการตรวจพื้นที่ที่มีการเผาวันนี้จะมาพูดคุยถึงแนวทางการป้องกันเรื่องของฝุ่นแล้วก็ควันกับท่านรณรงค์นครจินดานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ครับก่อนอื่นเลยนะครับเรียนถามท่านผู้ว่านะครับในส่วนของพื้นที่เสี่ยงนะครับตอนนี้เริ่มพบที่จะพบการเผามากน้อยขนาดไหนครับหลังจากที่ได้มีการสำรวจครับท่านครับ
ครับก็เรียนว่าด้วยความเป็นห่วงนะครับในสถานการณ์ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าหรือว่าหมอกควันเนี่ยทางผมพร้อมด้วยกับทางเจ้าหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเจ้าหน้าที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ขึ้นบินสำรวจในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงก็คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้วก็อุทยานแห่งชาติทับลานซึ่ง
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ อาจจะมีใบไม้ร่วงหล่นค่อนข้างมากแต่โดยสภาพในขณะนี้ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็
ครับ
ยังเป็นอยู่ในสภาพปกติอยู่นะครับก็มีบ้างบางส่วนที่ร่วงหล่นแต่ว่าก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการควบคุมคอยเฝ้าระวังกันอย่างเข้มงวดอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ในพื้นที่บนป่าเขาใหญ่ไม่น่าห่วงอะไรครับ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไฟที่เกิดขึ้นเกิดมาจากมนุษย์หรือว่าธรรมชาติมากกว่ากันครับท่านผู้ว่าครับ
ตอนนี้น่าจะเรื่องของธรรมชาติน่าจะเกือบจะไม่ค่อยเกิดขึ้น
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก ถ้าจะบอกว่าก็เกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการบ้างเฉพาะใน
ฮะ
ริมบริเวณอุทยานนะครับซึ่งเราก็บอกกับเจ้าหน้าที่ทางภาคพื้นเนี่ยทาง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เฝ้าระวังให้แนะนำให้กับประชาชนว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ให้เข้าไปอยู่ในเขตอุทยานหรือว่าเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์แต่ว่าถ้าอยู่ในเขตป่าไม้ทั่วไปเนี่ยบางทีทางพี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะเข้าไป
ครับ
อยู่ในพื้นที่แล้วก็อาจจะพลั้งเผลอทำไฟ
ครับ
หล่นบ้างสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งไว้บ้างอะไรพวกนี้นะครับก็ได้แจ้งเตือนได้บอกให้ช่วยกันระมัดระวังช่วงนี้ก็จะมีการทำทั้งแนวกันไฟบ้างนะครับแล้วก็ถ้าเจอเหตุมีเกิดอาจจะมีไฟไหม้ขึ้นมาอยู่ในเขตป่าเนี่ยเราก็จะมีเจ้าหน้าที่
ฮะ ครับ
ดับไฟเจ้าหน้าที่ของทางท้องถิ่นเร่งเข้าไปดับทันทีตอนนี้ ยังไม่เกิดจำนวนมากนักนะครับ
ฮะ
ครับ ที่ผ่านมานะครับมีการเกิดไฟป่าขึ้นในส่วนของป่าอนุรักษ์หรือว่าไร่นาของประชาชนตรงไหนเกิดมากพบมากกว่ากันครับ
ถ้าจะมีเหตุใหญ่ๆอยู่สักปี 2563 นั้นก็ไม่อยู่ในเขตอุทยาน ใกล้ๆกับเขาใหญ่นะครับสัก
ครับ
ครับ
หลายร้อยไร่อยู่นะครับแต่ก็ควบคุมได้ในเวลาสัก 2-3 วัน แต่ส่วนที่อยู่ใน แนวของพี่น้องประชาชนที่อาจจะมีการเผาทางด้านการเกษตรนะครับอยู่ในพื้นที่นั้นก็จะมีประปรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่ปลูกข้าวลุ่มน้ำลึกนะครับก็คือเขาก็จะมีตอสั่งที่ค่อนข้างยาวกว่า ลักษณะทั่วไปการทำการไปเกี่ยวไปอะไรก็จะค่อนข้างแน่นแล้วก็ดินเนี่ยจะเป็นดินที่แข็งนะครับก็จะอาจจะมีการเผาบ้างเราก็จะแจ้งไปยังทางหมู่บ้านทางชุมชนว่าขอความร่วมมือว่าให้เก็บเกี่ยวฟางพวกนี้นะครับเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นนะครับเช่นทำเป็นฟางอัดก้อนทำเป็น ทำปุ๋ยอินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับก็ได้ผลบ้างบางส่วนนะครับแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะมีที่พี่น้องประชาชน
ครับ
ยังต้องใช้วิธีเผาอยู่แต่ก็ขอความร่วมมือเขาว่าให้งดหรือว่าชะลอได้นะครับถ้าชะลอได้ก็ชะลอนะครับหรือว่าอาจจะต้อง เพิ่มความเข้มในการประชาสัมพันธ์ของพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับในเรื่องของสายด่วนครับท่านผู้ว่าถ้าหากว่ามีประชาชนพบเห็นนะครับจะสามารถแจ้งได้ที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้สามารถใช้เบอร์1784ได้เลยครับถ้าท่านพบเห็นว่ามีควันมีฝุ่นละอองหรือว่ามีสิ่งที่อาจจะกระทบต่อความสุขภาพของพี่น้องประชาชนหรือว่าความเดือดร้อนในด้านต่างๆทุกเรื่องแล้วกันนะครับท่านโทรมาที่หมายเลข1784นะครับสายด่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เลยครับ
ครับสุดท้ายนะครับท่านผู้ว่ามีพื้นที่ไหนที่น่าเป็นห่วงไหมครับไม่ว่าจะเป็นเขตป่าไม้หรือว่าเขตชุมชนแล้วก็อยากให้ท่านผู้ว่าขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ช่วยกันเฝ้าระวังนิดหนึ่งครับ
ครับตอนนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน เขตอำเภอเมืองนะครับตอนนี้ตรงอำเภอเมืองก็จะมีพื้นที่ที่เป็น นาก็เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อำเภอบ้านสร้างนะครับแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่นะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วยช่วยงดหรือว่าชะลอการเผาในช่วงนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเผาในช่วงนี้เนี่ยอากาศปิดแล้วก็ มีควันออกมาพร้อมๆกันเนี่ยก็จะกระทบกับสุขภาพของครอบครัวของเราเองนั่นแหละนะครับอยู่ในบ้านในชุมชนนั้นนะหนีไม่พ้นว่ามีไฟ ไหม้ในพื้นที่โล่งพื้นที่เพื่อการเกษตรเนี่ยก็จะวนอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนนั่นแหละนะครับก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนได้งดหรือชะลอการเผาในที่โล่งหรือพื้นที่เกษตรกรรมด้วย ส่วนใน ควันที่มาจากอันอื่นๆนะครับเช่นควันมาจาก รถยนต์ ทางควัน จากการขนส่งหรือว่าสิ่งตะกอนที่อยู่ตามถนนหนทางเนี่ยนะครับหรือว่าการก่อสร้างตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองเนี่ยได้เข้มงวดกวดขันเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับควันที่มาจากจำนวนเยอะๆถ้ามันอาจเกิดขึ้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ครับ
เขาใหญ่หรือว่าทับด่านทับลานเนี่ยนะครับก็ได้ให้เจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบโดยตรงนะครับก็คือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยนะครับทั้งสองอุทยานได้เฝ้าระวังกันทุกวันตอนนี้ก็ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์สำรวจในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับว่ามีจุดไหนเพราะว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับแต่ก็
ครับ
ดูอย่างใกล้ชิดนะครับท่านไม่ต้องเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดเหตุไฟไหม้อยู่ ในพื้นที่อุทยานครับ
ครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนนะครับขอบพระคุณท่านรณรงค์นครจินดานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่ร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ